ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู Boros นะครับ เป็น ร่าง Evo Final Form นะครับ แล้วก็สำหรับวิธีหาตัวนี้นะครับ ให้เรามาที่อัปเกรดครับ พอมาที่อัปเกรดนะครับ ให้เราเดินมาที่เอ่อ Unit Trading ตรงนี้เนาะ มันก็จะมีเอ่อเป็นตัว Boros ให้แลกอยู่ตรงนี้ ของที่ต้องใช้ก็จะมีเป็นเอ่ออันนี้นะครับ ตามนี้แล้วก็จะมีอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่ง เอ่อมันน่าจะบั๊กนะ ไม่ได้ขึ้นในนี้ ก็คือให้เรามาตรงนี้นะครับที่กลาง map เลย พอเข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็จะมีเอ่อด่านให้เล่นอยู่ทั้งหมดสองด่านนะครับ ก็จะเป็น อันแรกเนี่ยจะเป็น Z City นะครับ ก็จะมีของ drop อยู่ สาม อย่างนะครับ ที่ต้องเอาไปใช้ในการทำตัว Boros เอ่อด่านต่อไปนะครับเป็น Alien Spaceship นะครับ นี่ก็จะเป็น เอ่อของอีกสองอย่างที่ต้องใช้นะครับ ก็คือในหน้าตรง Unit Trading มันจะขึ้นอยู่แค่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้แล้วก็ เอ่อชิ้นนี้นะครับไอหนึ่งอันที่ไม่ได้ขึ้นโชว์ก็คืออันนี้ แต่ว่าเราก็ต้องใช้นะครับ เป็นอันที่ขาดนะมันน่าจะชื่อว่า Alien Broken Core หรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ ก็สามารถมาหาได้จากตู้ One Punch Man ตรงนี้นะครับ กด Index ไปก็จะมี ตัวอยู่สี่ตัวนะครับ ประมาณนี้ที่เป็นตัวใหม่ของ One Punch จะมี General Sonic แล้วก็กระบองเหล็ก แล้วก็ทัตสึมากินะครับ โอเคครับสำหรับวิธีหาเรา รู้เรียบร้อยแล้ว งั้นต่อไปเราไปเจอกันในเกมดีกว่า เดี๋ยวเราจะ เล่นเป็นอันนี้แล้วกัน Chainsaw Man Event ระดับยากสุดนะครับ มาครับ เลือก Super Fast Wave ไปก่อนเลย แล้วก็ เราเริ่มวางเงินไปก่อน โอเค นี่ก็คือ cosmetic ของ Boros นะครับ มาตอนนี้ก็ฟาร์มเงินเสร็จสิ้น ลองวาง Boros กันนะครับ นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์การโจมตีแรกนะครับ โอเค passive อ่านี่เดี๋ยวค่อยไปอ่านตอนท้ายแล้วกัน นี่ก็เป็นท่าที่สอง เอ่อสำหรับ passive ก็คือทุกการโจมตีนะครับจะได้ สิบห้า Energy นะครับ ก็มันจะเต็มที่ หนึ่งร้อย ครับ ได้อยู่ตรงนี้ เมื่อไอเกจตรงนี้เต็มเนี่ย Boros จะได้เอ่อ buff damage นะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ ก็อันนี้เป็น damage ปกติเนาะ สามจุดห้า ก็ถ้าติดอันนี้แล้วก็จะได้อีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ส่วน passive ที่สองนะครับ ก็คือเอ่อทำ damage เพิ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่บอสนะครับ แล้วก็เพิ่มอีก หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่เอ่อ มอนที่น่าจะติดเลือดไหลเนาะ ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าวางในทัวร์นาเมนต์นะครับ Boros ก็จะได้ damage เพิ่มอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ตั้งแต่ตอนวางเลยนะครับ โอเค passive ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเอ่อ skill นะครับ ก็คือ cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบวินะครับ เป็น player cooldown skill เนี่ยจะทำการเอ่อเพิ่ม damage ให้ตัวเองนะครับ สองพันสองร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำ damage ใส่ทั้ง map ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเคลียร์พวกบอสแล้วก่อน บอสมาแล้ว เรากด Boros ไป โอ้โห หายไปเลย ทีเดียวนะครับ หายไปเลยนะครับ ผมไปสุ่มได้ buff แดงเพิ่มมาพอดีนะครับ ก็ อันนี้เนี่ยโอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะบวกเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกระยะ ยี่สิบ แล้วก็ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะบวกเอ่อ skill ที่เป็นเอ่อ damage skill นะครับ อีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ทำ damage ใส่บอสเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม dot damage อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ โคตรโหดเลยอันนี้ เอ่อ damage นะครับ หกล้าน สามจุดห้า วิระยะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาลองกด skill ใส่บอสเลยมา อันนี้มันหลุดระยะหรือยังเนี่ย ผมไม่ไม่แน่ใจว่ะ เดี๋ยว เปลี่ยนแล้วกัน เอาไว้ตรงนี้ นี่คือโดนไหมโอเคโดนนะ งั้นใส่ skill เลย โอ้โห หายไปเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้ เพราะฉะนั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า